เมื่อวานเจาะลึกทั่วไทยรายงานไปว่า มีรองผู้การใหม่
ค่ะ
มีผู้กำกับใหม่แถวแถวชลบุรีแถวแถวฉะเชิงเทรา
ค่ะ ค่ะ
ตบเท้าเข้าพบ เสี่ยเฮ้งสุชาติ ชมกลิ่นรมว.แรงงานสายตรงทำเนียบรัฐบาลสายตรงลุงตู่แกนนำคนสำคัญของรวมไทยสร้างชาติ
แรงงาน ค่ะ
เมื่อวานเราบอกว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า รองผู้การใหม่ ที่เพิ่งได้รับแต่งตั้ง ผู้กำกับใหม่ที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งแถวแถวแปดริ้วแถวแถวเมืองชล ถือพวงมาลัยเข้าไปคารวะเสี่ยเฮ้งมันมีอะไรหรือเปล่า มีคนเขากระแนะกระแหนเขามีคนเขาแซวกันในแวดวงตำรวจด้วยกันเองตำรวจด้วยกันเองนะแซว
ใช่ค่ะ
ผมเข้าไปแสดงอาการคารวะแสดงอาการขอบพระคุณอย่างสุดลิ่มที่ประตูอย่างสุดหัวใจอะไรประมาณนั้น
อืม
มันเป็นคำเหน็บแนมที่คล้ายกับจะบอกว่า
ของคนวงการเดียวกันนั่นแหละ อืม
นะมีวันนี้เพราะใครให้มีวันนี้เพราะใครให้
จุด มีวันนี้เพราะใครให้ก็แล้วแต่
อะไรประมาณนั้นปรากฏว่าคุณสุชาติ ชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ คุณสุชาติชมกลิ่นก็รีบส่งข้อมูลเข้ามาอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะให้เราได้ช่วยชี้แจง
เดี๋ยวเราช่วยกันเติมทีละประเด็นนะ
ค่ะ
ประเด็นแรก คุณสุชาติ ชมกลิ่นบอกว่า ภาพตำรวจ ถือพวงมาลัยมาคารวะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 14 มกราคม
ค่ะ
ที่สำนักงานของคุณสุชาติเองที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีเมืองชลเมืองชล
โอเค ทีนี้ประเด็นที่2คุณสุชาติชี้แจงมาในวันนั้นไม่ใช่เฉพาะตำรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆแล้วในวันนั้นเนี่ยมันมีบรรดาผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้คนในพื้นที่รวมไปถึงพี่ๆน้องๆเนี่ยในจังหวัดชลบุรีเข้ามาอวยพรเนื่องในช่วงการอวยพรปีใหม่และเป็นการขอพรปีใหม่มันเป็นช่วงปีใหม่ที่มันอาจจะเลื่อนถัดมาตรงกับวันที่14เขามาอวยพรปีใหม่กันมาเยอะแยะไม่ใช่มีแต่ตำรวจ
ครับ ครับ ครับครับเอาเป็นว่าเสาร์ 14 มกรา
ค่ะ
กลุ่มคนที่เข้าไปพบเสี่ยเฮ้ง
มาเยอะมากกว่าตำรวจ
ที่สำนักงานชลบุรี ที่สำนักงาน ชลบุรีนั้นนะฮะชลบุรีนั้นนะฮะไปเพื่อที่จะอวยพรและขอพรในจังหวะปีใหม่
เมืองชลใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงปีใหม่ไง
นอกจากตำรวจยังมีผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ
มีมวลชนคนสำคัญในจังหวัดชลบุรีเข้ามาร่วมอวยพรขอพรด้วย
พี่น้องประชาชน และขอพรถูก
โอเค
ไม่ใช่มีแค่ตำรวจอย่างที่เรานำเสนออะ
ประเด็นที่3เสี่ยเฮ้งบอกว่า ตำรวจที่เห็นตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบถือพานถือพวงมาลัยเข้าไปคารวะนั้นก็มีทั้งมากราบเพื่อลา
พวงมาลัย
ถูกย้ายไปอยู่ที่อื่น
เพราะถูกย้ายไปที่อื่น
และ
มาขอพร
ที่ กราบเพื่อที่จะขอพร
ใช่เป็นช่วงปีใหม่ไงก็มาขอพรก็เลยถือพวงมาลัย
คำถามก็คือทำไมจึงเป็นพวงมาลัยก็เพราะว่าประกาศไม่รับกระเช้าของขวัญและช่อดอกไม้ ดังนั้นบางส่วนที่เข้าพบอวยพรขอพร
ก็เลยเอาพวงมาลัย
จึงมอบเป็นพวงมาลัยแทน
แทนเพราะประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วไง
ประเด็นสุดท้าย
บริสุทธิ์ใจจริงๆเป็นการต้อนรับอวยพรปีใหม่เพราะถือว่าประเพณีปีใหม่ไทยก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีคนมาอวยพรมาขอพรแบบนี้เพราะนั้นยืนยันนะคะหมายถึงคุณสุชาติก็ฝากยืนยันมาว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจนะคะในการที่จะเปิดให้มีการอวยพรปีใหม่แล้วก็ขอพรปีใหม่กันจริงๆค่ะ
โอเค ผมก็เชื่อว่าวันนั้นคงมีคนหลากหลายกลุ่ม
ค่ะ
แต่คราวนี้ ในความหลากหลายกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่และเป็นกลุ่มที่สำคัญและสังคมก็โฟกัสกันมันก็เป็นตำรวจ
ค่ะ
มีตำรวจอยู่ในนั้นด้วยจริงๆ ทีนี้เป็นเรื่องของพี่น้องในสังคมตำรวจด้วยกันเองก็ไปแกะหน้าแกะตา ตำรวจที่เอาพวงมาลัยเข้าไปกราบเสี่ยเฮ้งในวันนั้นนะ เพิ่งได้ขึ้นผู้การใหม่หรือเปล่าเพิ่งได้ขึ้นผู้กำกับใหม่หรือเปล่าไปดูกันเองก็แล้วกันเราก็ไม่รู้หรอก
ก็หมายถึงคนในตำรวจเขาชี้เป้ามาไงสดๆร้อนๆว่าเนี่ยเพิ่งได้ขึ้นอะไรแบบนี้เขาก็เลยมาอวยพรหรือมาขอบคุณหรือเปล่าแต่อ่ะรัฐมนตรีสุชาติเขาชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ก็ต้องชี้แจงมาเราก็ต้องชี้แจงไป
ต้องว่ากันไปตามที่คุณสุชาติชี้แจง รับทราบกันตามนี้
ว่ากันไปตามนี้ก็แล้วกัน อ่ะนะ
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
ในเมื่อเรานำเสนอแล้วถ้าเกิดรัฐมนตรีจะขอพื้นที่ชี้แจงเราก็แฟร์พอนะคะในการที่จะเปิดพื้นที่ให้ชี้แจงถูกไหมคะ
ส่วนสังคมจะคิดต่ออย่างไรไปชั่งน้ำหนักกันเองไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ